ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ กำลังติดตามช่องอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำแนวข้อสอบนะครับที่เคยออกจริงนะครับ แล้วเราก็ผมก็พยายามรวบรวมนะครับจากการสอบในหลายสนามซึ่งแต่ละสนามเมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นการแบ่งกลุ่มการสอบตามกลุ่มคลัสเตอร์นะครับซึ่งมหาลัยที่ออกข้อสอบเนี่ยนะครับหรือ หน่วยงานที่ออกข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะมีแนวทางการออก ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับซึ่งผมก็พยายามรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ หรือเพจต่างๆนะครับที่ทำการติวแล้วก็มาประมวลผลนะครับเป็นข้อสอบนะครับแล้วก็ชี้จุดให้ท่านได้เป็นแนวทางในการ อ่านหนังสือนะครับเรามาดูกันเลยว่าประกอบด้วย เนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับอันนี้จำนวนข้อไม่ไม่ไม่ต้องไปดูนะครับผมแค่ยกตัวอย่างว่าในลักษณะตามหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างนะครับสอง กฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับสามพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับสี่พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายอาญานะครับห้าพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่แล้วก็ หกนะครับพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมอยู่ล่างสุดนะครับ ทั้งหมดนะครับ มีเป็น พระราชบัญญัติห้าฉบับและเป็นหนึ่งพระราชกฤษฎีกานะครับซึ่งเป็นกฎหมายหลักของประเทศนะครับเรียกได้ว่าเป็นกฎหมายแม่บทในหลายๆด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวข้อสอบจริงกันเลยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งใครคือที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ คำตอบนั่นก็คือคณะกรมการจังหวัดนะครับ ครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อนี้นะครับ คณะกรมการจังหวัดอยู่ในมาตราห้าสิบสามนะครับของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคณะกรรมการ ไม่ใช่คณะกรรมการนะครับโทษทีคณะกรมการจังหวัดนะครับเขาเรียกว่าคณะกรมการจังหวัดประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอันนี้ท่านต้องจำตรงนี้เลยนะครับ จำไว้นิดนึงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับและมี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับเป็นกรมการจังหวัดและเลขานุการนะครับ ก็จำไว้สองที่นะครับ ประธานกับ เลขานุการนะครับ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาตรงนี้ประเด็นเป็นประเด็นข้อสอบเลยนะครับ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดในการบริหารราชการแผ่นดินในจังหวัดนะครับ นี่คือการเฉลยข้อที่หนึ่งนะครับ ครับข้อที่สองนะครับแผนพัฒนาจังหวัดต้องสอดคล้องกับสิ่งใดนะครับคำตอบคือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมระดับชาตินะครับ ครับสำหรับข้อที่สองนะครับให้จังหวัดทำแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องกับหนึ่งนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ปัจจุบันฉบับที่สิบสามนะครับชสิบสามนะครับระยะเวลาห้าปีนะครับเป็นแผนระยะกลางนะครับ ก็เริ่มใช้ตั้งแต่หกหกถึงเจ็ดศูนย์นะครับ ตรงนี้สอดคล้องกับโรงเรียนอย่างไรนะครับโรงเรียนต้องไปจัดทำแผนพัฒนา คุณภาพการศึกษานะครับหรือแผนกลยุทธ์นะครับจะเรียกชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับตาม พระราชบัญญัติตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีฉบับที่สองนะครับซึ่งกำหนดให้หน่วยงานเนี่ยต้องทำแผนในระดับ กลางนั่นก็คือห้าปีนะครับ อันนี้ต้องสอดคล้องและล้อกันไปนะครับ แผนพัฒนาจังหวัดเนี่ยนะครับให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นนะครับ อันนี้คือ ข้อสอบ ข้อที่สองครับผม ข้อที่สามเป้าหมายการบริหารราชการแผ่นดินตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินสองห้าสามสี่คือข้อใดคำตอบคือเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ครับสำหรับเป้าหมายการบริหารราชการแผ่นดินตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สองห้าสามสี่นะครับ มัน อยู่ในมาตราที่สามทับหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เกิด พระราชกฤษฎีกาหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับเรามาดูกันเลยนะครับตรงประเด็นข้อสอบครับ มาตราสามทับหนึ่งนะครับการบริหารราชการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับพระราชบัญญัตินี้ก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับต้องเป็นไปเพื่อหนึ่งประโยชน์สุข ของประชาชนนะครับ โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ สองเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับเดี๋ยวผมจะจิ้มเอานะครับ สามความมีประสิทธิภาพความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐนะครับ ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็นนะครับกระจายภารกิจและทรัพยากรให้ท้องถิ่นนะครับกระจายอำนาจการตัดสินใจ การอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ ในช้อยเขาอาจจะมี อย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตามที่กล่าวมานะครับนี่คือ ข้อสอบข้อที่สามนะครับเป้าหมายการบริหารราชการแผ่นดินนะครับต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ข้อที่สี่เป้าหมายการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคือข้อใด คำตอบคือความผาสุกและการอยู่ดีกินดีของประชาชน ครับสำหรับเป้าหมายการบริหารงาน แผ่นดินนะครับ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนก็จะมีคำขยายความออกมาอีกนะครับตรงนี้อยู่ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับนั่นก็คือเป็นข้อแรกเลยเป็นเป้าหมายของการบริหารราชการเลยนะครับนั่นก็คือการบริหารเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนหมายถึงตรงนี้แหละนะครับที่เป็นข้อสอบข้อนี้นะครับหมายถึงการปฏิบัติราชการที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความผาสุก และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนความสงบและความปลอดภัยของสังคมส่วนรวมนะครับตลอดจนประโยชน์สูงสุดของประเทศนะครับนี่คือข้อสอบนะครับเป้าหมายการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ตรงกับความผาสุกและการอยู่ดีกินดีของประชาชนนะครับหนึ่งความผาสุก และความอยู่ดีกินดีของประชาชนนะครับรวมถึงความสงบและความปลอดภัยด้วยนะครับ นอกจากความผาสุกแล้วนะครับประชาชนต้องอยู่ดีกินดีนะครับ สุดท้ายก็คือความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยนั่นเองนะครับตลอดจนประโยชน์สูงสุดของประเทศนะครับอันนี้ก็คือข้อสอบนะครับ ข้อที่ห้าข้อใดคือแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับก่อนเริ่มดำเนินการนะครับ ต้องจัดให้มีการวิเคราะห์ผลดีผลเสียนะครับ ครับ ใน การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องบริหารราชการให้บรรลุเจ็ดหลักดังนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับสุข อันนี้ทบทวนไปเลยนะครับสุขสำสิทธิ์จะมีอยู่สามสอนะครับ บัตร ปรับ หน่วย สุดท้ายนะครับก็คือ ผลผลก็คือ ประเมินผลนั่นเองนะครับหน่วยก็คืออำนวยความสะดวกต่อประชาชนนะครับ ปรับก็คือปรับปรุงภารกิจนะครับ บัตรก็คือลดขั้นตอนนะครับไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นนะครับ อันนี้ไม่เอาบัตรดีกว่านะครับ เอาเป็นเกินดีกว่า เกินปรับหน่วยผลโอเคนะครับ สุขสัมสิทธิ์เกินปรับหน่วยผลนะครับ นี่คือถ้าใครอ่านนะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่นี่ อันนี้คือแก่นเลยนะครับ เขาอาจจะถามได้ว่าข้อใดไม่ใช่การบริหารราชการเพื่อบรรลุตามเป้าหมายนะครับ ตามหลักเกณฑ์วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ อันนี้อยู่ในข้อที่หนึ่งนะครับ สุขการบริหารงานให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ก็คือมีการกำหนดภารกิจนะครับ ปฏิบัติตามภารกิจแล้วก็ก่อนเริ่มดำเนินงานเนี่ยวิเคราะห์ผลดีผลเสียนะครับ นี่ก็คือ ข้อนี้นะครับ ครับ ข้อที่เจ็ด การบริหารราชการแผ่นดินเพื่อให้มีประสิทธิภาพและคุ้มค่านะครับ ประสิทธิภาพและคุ้มค่าเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับคำว่าประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพคือความประหยัดนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความประหยัดก็ต้องพูดถึงการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าการจัดซื้อจัดจ้าง คือเราไม่เห็นช้อยนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าเพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชนนะครับ เขาอาจจะมีเอาคำนิยามของข้ออื่นนะครับ เช่นการประเมินผลนะครับ การปฏิบัติราชการ หรือการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ไม่จำเป็นนะครับ มาแทรกอยู่นะครับ ฉะนั้นประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ เท่ากับการจัดซื้อจัดจ้างด้วยนะครับ ข้อที่แปด ข้อใดคือการบริหารราชการแผ่นดินเพื่ออำนวยความสะดวกและความต้องการของประชาชนนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆก็พอเดาได้อยู่นะครับ จะทำเครือข่ายสารสนเทศเพื่อบริการประชาชนอำนวยความสะดวกนะครับ ข้อเก้า ข้อใดไม่ใช่การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ข้อนี้ต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ตรงนี้นะครับ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ย แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูมาตราที่สามสิบนะครับ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ สอง เทศบาล สุขาภิบาลนี้ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ สุขาภิบาลปัจจุบันไม่มีแล้ว และก็ส่วนราชการท้องถิ่นอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดนะครับ ระวังเขาเอากทมกับ กทมกับพัทยาเข้ามานะครับ อันนั้นคือการบริหารราชการในรูปแบบพิเศษนะครับ ระวังเขาเอาตรงนั้นเข้ามานะครับ ส่วนตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับ เขาแบ่งการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ออกเป็นตามนี้นะครับ จังหวัดเทศบาลสุขาภิบาลและ ราชการท้องถิ่นอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดนะครับ แต่กทมกับพัทยาเป็นรูปแบบนะครับพิเศษนะครับ ครับสำหรับข้อที่สิบบุคคลหรือหน่วยงานที่กระทรวงการคลังต้องรับผิดแทนนะครับ ตรงนี้อยู่ในพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะครับ ครับในมาตราห้าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งการละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐได้ แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ถ้าการละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใดให้ถือว่ากระทรวงการคลังนะครับ ออกเป็นประจำนะครับ ข้อนี้ คลังคลังนะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิดนะครับ เรามาดูตัวข้อสอบกันเลยนะครับ ในช้อยนะครับ ใครคือบุคคลหรือหน่วยงานที่กระทรวงการคลังต้องรับผิดแทนนั่นก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านไม่ได้สังกัด ไม่ได้สังกัดหน่วยส่วนราชการนะครับ เป็นข้าราชการการเมืองนะครับ ครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับ การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ต้องตราเป็นกฎหมายใดนะครับ ข้อนี้ยังอยู่ในระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ก็หรือจะดูในพระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเราเรียกโดยย่อว่าสพทเนี่ยครับ มีฐานะนะครับ เทียบเท่ากรมนะครับ เป็นส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมนะครับ เป็นนิติบุคคลนะครับ ฉะนั้นก็เทียบเคียงกันเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับครับ การแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานรัฐมนตรี กรมเนี่ยของเราจะอยู่ในนี้นะครับ หรือส่วนส่วนราชการอย่างอื่นนะครับ และมีฐานะเป็นกรมเนี่ยของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนราชการอย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมนะครับ ให้ออกเป็นกฎกระทรวง ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การเจาะลึกลงไปในข้อสอบนะครับ นี่คือกฎกระทรวงการแบ่งส่วนราชการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับทำเป็นกฎกระทรวงนะครับ ตรงนี้นะครับทำเป็นกฎกระทรวง ต่อมานะครับ มาเรามาดูตัวอย่างการแบ่งส่วนราชการในสพฐเราบ้างนะครับ ว่ามีสำนักอะไรบ้าง สำนักอำนวยการ การคลังและสินทรัพย์ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เราเรียกย่อๆว่าสตผนะครับ ทดสอบทางการศึกษานะครับ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการจัดสอบนะครับ ระดับชาติ สำนักเทคโนโลยีการเรียนการสอนนะครับ สำนักนโยบายและแผนนะครับ อันนี้สนพนะครับ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนี่เพื่อนๆไปสอบตัวนี้นะครับ การศึกษาพิเศษเยอะมากเลย สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษานะครับ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สำนักงานบุคคลและนิติการนะครับ ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษานะครับ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา มาตรฐานการศึกษามีกี่มาตรฐานครับท่าน สามมาตรฐานใช่ไหมครับ ก็มีมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็การศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาพิเศษนะครับ ก็มีสามด้านก็แล้วแต่ว่าเราใช้อะไรนะครับในโรงเรียนเรานะครับ ถ้ามีประถมก็ใช้ปฐมวัยด้วยนะครับ ถ้ามีปหนึ่งถึงมหกก็ใช้ขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อให้คลิปดูเอ่อไม่ยาวมากจนเกินไปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูจบนะครับ ผมก็ขอจบไว้ที่ข้อนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อให้อยู่นะครับใน อี พี ที่สอง แล้วผมจะมัดรวมไว้ในแต่ละคลิปที่ผมมาเฉลยข้อสอบจริงตัวนี้นะครับ อยู่ในใต้เอ่อใกล้ๆช่องคอมเมนต์นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ในคำอธิบายคลิปนะครับ เพื่อให้สะดวกให้เพื่อนๆได้คลิกดูแนวข้อสอบที่ออกจริงนะครับ ว่าเขาเอาจุดไหนประเด็นใดมาออกในแต่ละปีนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านได้อ่านหนังสือนะครับ แล้วก็สอบบรรจุเข้ารับราชการหรือสอบเปลี่ยนตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รอติดตาม อี พี ที่สอง ในการเฉลยต่อไปนะครับ